สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาหอดบ้านแล้วนะคะ พี่น้อง พามาเบิงคุณพ่อโรยเชื้อเห็ดนะคะ โรยเชื้อเห็ดแล้วก็หดน้ำพี่น้องค่ะ เมื่อกี้พาคุณตาไปหาหมอมานะคะ คุณตาขาบวมพี่น้อง พามาเบิงโรยเรียบร้อยแล้วเฮาก็ตามด้วยการหดน้ำนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นี่คือกระโรยเชื้อเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็หดน้ำฝั่งนี้หดน้ำไปแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ บ่ได้หดยังบ่ได้หดนะคะ พี่น้องมันก็สิเป็นสีที่เฮาว่านไปนะคะ นี่คือการโรยเชื้อเห็ดว่านเสียเห็ดของเฮานะคะ สามสันนะคะ พี่น้อง นะคะ ของเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้มื้อนี้มีแดดดีค่ะ พี่น้องคะ แดดดีมากเลยวันนี้นะคะ วันนี้โรยเชื้อเห็ดนะคะโรยเชื้อเห็ดเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปซองเบิง เห็ดอีกเห็ดเหล่าไม้กำลังมานะคะ พี่น้อง แดดดีค่ะมื้อนี้คุณแม่ได้ซักผ้าพอดีตากแดดแห้งพอดีนะคะ อ่าพาไปซองเบิงเห็ดใหม่พี่น้องกำลังมา โอ้ยฝนตกว่างอาทิตย์บางหันเห็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นะคะ เดี๋ยวพามาซองเบิงพามาซองเบิง จ้าเอ๋เป็นไงลูกๆนะคะ คุณแม่ว่าเข้าไปเนาะเพราะว่าคุณแม่ทาเคียงสำอางอยู่นะคะ อ่าเห็นบ่คะ ดอกเล็กๆน้อยๆกำลังมานะคะ พี่น้องสังเกตได้นะคะ นี่แล้วนี้แล้วใหม่ดอกสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ พี่น้อง อ่า เห็ดสดๆเลยนะคะ บรรยากาศดีเห็ดเท่ากับออกได้เห็นบ่คะสันไตขาวๆพี่น้องสังเกตนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ คือเห็ดสดเห็ดใหม่ ถ้าบรรยากาศมันได้ ผิวมันก็สิเนียนงามนะคะ พี่น้อง บรรยากาศแดดดีค่ะ ขนาดมือนี้ สมมติเพิ่นกะ พาลูกเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่นะคะ คุณแม่ก็เลยฝากมาเบิ่งคุณพ่อโรยเชื้อเห็ดเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดตาม อ่ารับชมดูได้เป็นคลิปคลิปคลิปไปนะคะพี่พี่น้องคุณแม่ก็เฮ็ดไปเป็นคลิปสั้นคลิปยาวไปนะคะก็หาเบิ่งเอาเองเด้ออาจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้องคะขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันค่ะพี่น้องตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นค่ะพี่น้องคะกำลังสิเข้าอ่าปกตินะคะ พี่น้องแต่เฮาก็ยังประคับประคองกันไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ